คนไทยลาวคั่งอยู่ในภาคกลางของประเทศไทย อพยพจากลาวภาษาเว้าลาวไทยกะได
ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกาครับ วันเสาร์ที่
นี่ไง เนี่ยเห็นไหม
17
เนี่ยไอ้เก้าเหรอ
ไอ้19
เดี๋ยวงวดหน้าจะได้ไม่ต้องนั่งงวดหน้าเอา
มิถุนายน 2560 ครับนะ
โอ้นี่ยังอ้วนนะพี่ว่าตอนนี้เขาผอมมาก
มันใส่ตัวใส่อย่างนี้มันแหละอ้วน
ทีมของเราก็จะไป
น่ะนะ
หาที่กินกันละครับ
โอ้ยรีบใส่หน่อย นี่ลงในชมรมโอเดียนเหรอ
ใช่
เสียซะละ
เขาเสียใจกันเป็นน่ะแสดงความเสียใจกันเป็นแถว
ซิไม่ได้ดูเลยวันนี้ไลน์
เออแต่ไม่ได้ดู
เนี่ยมันก็ไม่ได้อ่านก็เพิ่งอ่านก็เจอคือเลยอ่ะคุณแอลโพส
ใครเป็นคนลงไม่รู้
เ
ใครต่อจากเราเนี่ย
ดูหน้าหน่อยดูหน้า
เนี่ยดูดิหนูยังไม่ทันพิมพ์ละหันนู้นหันนี่ไปแล้วสองคน
แม่คุณทัศนีเสียแล้ว
มันเขย่า
ดูหน้าเลย
พอเขย่าก็กรอบกรอบ
เละ
ห้ามไม่
มันระเบิด
แช่ไว้ในช่อง
เวลานั้นจะใส่หน้ารถ แก๊งแก๊ง อยู่หน้าบ้าน
อยู่ที่ร้านพิมพ์โลกตอนนี้กำลังรออาหาร
เฮ้ย ทำไมผู้กำกับทีมผอม
เอ้า แล้ว
คนรู้ก็ไม่พิมพ์
คนรู้ก็ไม่พิมพ์คนรู้ก็ไม่พิมพ์
มันมอง
คนรู้มันมองไม่เห็น
เอาพิมพ์ใหม่พิมพ์บอกขอโทษค่ะพิมพ์ผิด
ขึ้นไปแต่ละครั้ง
เมื่อวานชมรมหรือเปล่า
มา
ไม่มา
ใคร
คุณทัศนีไม่เคยมาเลยเดี๋ยวนี้
ไม่มา
มีมาอยู่ครั้งหนึ่ง
เมื่อวันจันทร์หรือวันอังคาร
มา
โกรธ
ก็นั่นสิ
สังคมก้มหน้ายัน ไม่เงยไม่หันติดพันจนเป็นนิสัย ดูมือถืออยู่ในมือเรื่อยไปก้มหน้าดูลายเบิกบานใจอย่างนี้ เป็นจริง ทั้งหญิงชายกับเบอร์รู้ใจแชทไลน์ไว้เป็นชะนี กับกลุ่มกวนแชทมากวนยวนยี คนยุคไอทีชีวิตมีแต่ลาย สังคมก้มหน้าอย่างนี้เป็นไรชีวีที่มีความหมายไม่เงยไม่หันชอบแต่การเล่นลายไม่สนรอบกายก้มหน้าได้ทั้งวัน มือถือนำสื่อลายก้มหน้าสไตล์ตั้งใจไปถึงฝั่งฝัน ธรรมดาเห็นชินตาทุกวันสังคมใหม่พันก้มหน้ากันอย่างเดียว สังคมก้มหน้ายัน ไม่เงยไม่หันติดพันจนเป็นนิสัย ดูมือถืออยู่ในมือเรื่อยไปก้มหน้าดูลายเบิกบานใจอย่างนี้เป็นจริง ทั้งหญิงชายกับเบอร์รู้ใจแชทไลน์ไว้เป็นชะนี กับกลุ่มกวนแชทมากวนยวนยีคนยุคไอทีชีวิตมีแต่ลายสังคมก้มหน้าอย่างนี้เป็นไรชีวีที่มีความหมายไม่เงยไม่หันชอบแต่การเล่นลายไม่สนรอบกายก้มหน้าได้ทั้งวัน มือถือนำสื่อลายก้มหน้าสไตล์ตั้งใจไปถึงฝั่งฝัน ธรรมดาเห็นชินตาทุกวันสังคมใหม่พันก้มหน้ากัน อย่างเดียว
มุ่งมั่นในการทำดีมุ่งมั่นในการทำดีไทยลาวคั่งนี้ไม่ใช่ขี้ไก่